งานนักสู้คู่ธานี บานบุรีเมืองแห่งวัฒนธรรมของชาวอำเภอบางบาน วันนี้เรามาดูกันว่ามีร้านของโอท็อปอะไรบ้าง มีปรุงผัดไทย มีวิสาหกิจน้ำดื่มเทพนาคา มีผลิตภัณฑ์จากบ้านทางช้าง และไก่ตุ๊ก มีสารพัดยำก็มานะครับ บ้านหมูหมู แต่คงไม่ต้องบรรยายหรอกนะนี่หลานหลานเปา แล้วก็ห่อหมกย่างมหาเฮง ขนมไทยของอำเภอบางบานเขาและผลิตภัณฑ์จากบางหลวงโดด ก็ล้วนแล้วจะเป็นของบางบานบ้างและของที่เคยเข้ามาช่วยพัฒนาชุมชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาก็เลยมาร่วมกันออกงานแบบนี้แหละนะ ก็ต้องบอกกันหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ได้รับสมัครนะครับ แต่เป็นการคัดสรรจากผู้ที่เคยเข้ามาร่วมช่วยเหลืออำเภอบางบานเรานะครับ งานเนี้ยพื้นที่จะเล็กไปหน่อย แต่ก็เต็มไปด้วยคุณภาพนะ ทั้งดนตรี ทั้งสีสันที่สำคัญ ชาวอำเภอบางบานเนี่ยเขามีศักยภาพในการซื้อสูงมาก เพราะอะไรนะหรอ เพราะเศรษฐกิจของอำเภอบางบานเนี่ยก็คืออิฐคือผลิตภัณฑ์ก้านธูปและก็มีโรงไม้เก่าๆจำนวนมากเลยนะ เขาก็มีเงินกันพอสมควรแหละ แม้จะมีการซื้อไม่มาก แต่ก็ได้อยู่นะ งานเนี้ยก็บางร้านก็ขายได้ดี ส่วนบางร้านก็นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันมีกินกันอยู่แล้ว ก็ต้องหาทางเอาเองนะ ถ้าจะมาขายที่อำเภอบางบานเนี่ยเขามีเงินพอสมควรเชียวแหละ แต่สินค้ามันก็จะต้องมีความหลากหลายและแตกต่างจากที่อื่นพอสมควรนะ เพราะบางบานเนี่ยเป็นแหล่งน้ำท่วม ก็จะอุดมสมบูรณ์กันพอสมควร ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มโอท็อปกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มที่ช่วยเหลืออำเภอบางบานมาโดยตลอด ทั้งยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ กลุ่มโคกหนองนา กลุ่มเกษตร ท่านตำรวจ และท่านพัฒนาชุมชน ที่จัดให้มีงานอันสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเทศบาลมหาพราหมณ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และดูแลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอ และองค์การบริหารส่วนตำบลมหาพราหมณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลที่ให้ความสะดวกสบายอย่างนี้นี่เองนะครับ ละออฟาร์ม